สวัสดีครับพบกับผม Blink Blink Drive ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องฮาร์ดแวร์ 6 นะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ดูช่อง Blink Drive มาก่อน แล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าฮาร์ดแวร์ 6 คืออะไร ไปปูปฐมบทกันก่อนได้นะครับ ที่นี่ครับผมฮาร์ดแวร์ 4 แล้วก็ฮาร์ดแวร์ 5 ตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในฮาร์ดแวร์ 6 กันในวิดีโอนี้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ เอาละครับ ก็ผมติต่างแล้วกันว่าทุกคนเข้าใจว่าฮาร์ดแวร์ 3 มายังไงฮาร์ดแวร์ 4 มายังไง แล้วฮาร์ดแวร์ 5 มายังไงแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ไปชมวิดีโอข้างต้นที่ผ่านมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยผมจะไปแบบเร็วๆเลย ไม่เจาะลึกฮาร์ดแวร์ใดๆทั้งสิ้น แต่จะเล่าเท้าความกลับไปหน่อยละกัน เผื่อสำหรับคนที่แบบว่าลืมไปแล้วว่าบทเรียนที่เราเคยสอนกันไปคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเท้าความกันในตรงนี้ แต่ไม่ได้ลึกมากนะ ถ้าลึกมากให้ไปดูคลิปพวกฮาร์ดแวร์ 4 กับฮาร์ดแวร์ 5 นะครับผม เราต้องมามองกันว่าฮาร์ดแวร์แต่ละตัวที่อยู่ใน Tesla เนี่ย คือมันต้องแบ่งออกเป็น 2 ระบบเนาะ ผมเคยทำคลิปไปละ Full Self Driving กับ MCU นะครับ คือในระบบรถของ Tesla เนี่ย มันจะประกอบไปด้วย 2 บอร์ดนี้มาประกบกัน แล้วก็อยู่ตรงฝั่ง passenger นะครับ ก็คือตรงข้างหลังเกะลิ้นชักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เจาะลึกตรงนี้ เราจะแค่ว่ามันอยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ต้องปูปฐมบทอย่างนี้ก่อนแล้วกัน เราจะเริ่มกันที่ฮาร์ดแวร์ 3 ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไล่ไปถึงฮาร์ดแวร์ 4 แต่เราจะปูปฐมบทแบบบางๆ ไม่เจาะลึกนะครับ ฮาร์ดแวร์ 3 เนี่ยเปิดตัวในปี 2019 นะครับ รถรุ่นแรกที่นำมาใช้ก็คือ Tesla Model S Tesla Model X นะครับ โดยที่รุ่นประกอบประมาณปลายมีนาปี 2019 จะเริ่มใช้รุ่นแรก แล้วจากนั้นปุ๊บก็จะตามมาด้วยโมเดล 3 ช่วงประมาณกลางๆ ถึงปลายปีนะครับ การเปลี่ยนแปลงจากฮาร์ดแวร์ 2.5 มาเป็น 3 นี่คือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะของ Tesla คือตอนนั้นเนี่ย Tesla ต้องขอให้ NVIDIA ออกแบบชิปในฮาร์ดแวร์ 2.5 พอเป็นฮาร์ดแวร์ 3 เนี่ย Tesla เริ่ม ประกอบชิปเอง อันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ 2 ก็คือเรื่องระบบระบายความร้อนนะครับ เรื่องระบบระบายความร้อนฮาร์ดแวร์ 3 เนี่ยมันเป็นช่วงก้ำกึ่งนะครับ ใครซื้อปี 2019 เนี่ยจะได้เป็นระบบระบายความร้อนแบบพัดลมนะครับ คนที่ใช้แบบพัดลมเท่าที่ผมรู้จักอินฟลูเอนเซอร์ที่ผมรู้จักก็จะมีในอาร์มที่เขาบ่นว่าเขาใช้แบบพัดลมในช่วงโมเดล 3 ปี 2019 เนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบพัดลม แต่ว่าพอมันมีปัญหาเยอะไอ้ช่วงพัดลมเนี่ยก็คือถ้าเป็นเมืองร้อนเนี่ยไอ้ตัวพัดลมมันจะทำงานหนักแล้วมีโอกาสที่ MCU มันจะ fail นะครับเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นระบบหล่อเย็นไอ้รุ่นที่ไทยทุกวันเนี่ยมันเป็น liquid cooling เป็นระบบหล่อเย็นหมดแล้วฮะแม้กระทั่งรถ Grey ที่นำเข้าไปก็เป็น liquid cooling แล้วนะครับliquid cooling ก็อย่างที่บอกก็คือถ้าคนที่มันเล่นคอมระบบน้ำระบบพัดลมก็จะรู้ดีว่า liquid cooling อย่าง CPU ผมเพิ่งเปลี่ยนเป็น liquid cooling เอง อุณหภูมิ CPU เนี่ยลดลงไปประมาณ 10 องศาเซลเซียส ให้เห็นได้ชัดเลย แล้วก็เสียงพัดลมเบาลงกว่ามากเลยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของ liquid cooling แล้วก็ถูกนำมาใช้ Tesla น่าจะเป็นบริษัทแรกใน ในโลกเลยที่เอาระบบ Liquid Cooling มาใช้ในการหล่อเย็นแผงวงจร MCU และ Full Self Driving นะครับ เจาะลึกเข้ามาอีกเบาๆอีกนิดนึง บางๆอีกนิดนึงแล้วกัน ก็คือ MCU แล้วกัน MCU ของ Tesla Hardware 3 เนี่ย ถ้าคนที่เล่นรถ grey จะรู้ดีเลยว่าจะมี 2 รุ่นให้เลือกนะครับ MCU ถ้าเป็นรุ่นช่วงประมาณ 2021 เนี่ย จะเป็น MCU Intel Atom นะครับ ใช้ CPU Intel Atom แล้วก็มาเป็นช่วง 2022 ละ 2000 ประมาณ 21 ปลายปีนะ จะเริ่มเปลี่ยนรุ่นละ ก็เป็น AMD Ryzen นะครับ ผมตอนที่ซื้อรถ Tesla Model 3 ไปปี 2021 ผมได้เป็น Intel Atom แต่ถ้าซื้อ Tesla Model 3 ประมาณรับช่วงประมาณธันวาเนี่ย จะเป็น AMD Ryzen นะครับ ช่วงนั้นรู้สึกราคา Tesla จะขึ้นด้วยนะครับ เพราะก็นี่หนึ่งในส่วนนั้นก็คือเรื่องการเปลี่ยน CPU ด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มันตลกก็คือตรง Hardware 3 เนี่ยจะมีสเปคที่มาค่อนข้างจะแปลกนะครับอาจจะไม่ได้คุยกันในคลิปนี้ไปดูในคลิป Hardware 4 ได้นะครับอ่ะถัดไปเป็น Hardware 4 ครับผม Hardware 4 เนี่ยส่งมอบครั้งแรกในเดือนมกราถึงเดือนมีนา quarter แรก ในรุ่นที่โดนใส่เข้าไปก็จะเป็น Model S Model X รุ่น Refresh นะครับ ก็คือรุ่นที่พี่วิวขับ แต่ว่าพี่วิวเนี่ยจะซื้อในช่วงประมาณปี 2021 22 เนี่ยแหละช่วงนั้น ดังนั้นเนี่ยพี่วิวจะได้เป็น Hardware 3 แต่ Hardware 4 จะมาช่วงประมาณปี 2023 ละ โดย Refresh ที่ได้ก็จะมี Model Y ที่ได้ Model Y นี่คือจะได้แบบคละรุ่นมาก ประมาณช่วงประมาณสิงหากันยาเนี่ยคนเริ่มได้ Hardware 4 กันละ แต่มันจะคละรุ่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ยังเหมือนกับก้ำกึ่ง บางคนก็ได้ Hardware 4 บางคนก็ได้ Hardware 3 นะครับ มันก็ก้ำกึ่งกันไปผสมลงกันไป แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันใน MCU ที่มากับ Hardware 4 เนี่ยมันตลกมากเลย ก็คือว่า Model 3 Model Y ยุค Hardware 4 เนี่ย MCU จะใช้ RAM 8 GB อันเก่าใช้ 16 GB นะครับ แล้วก็ Storage ถูกปรับลงเหลือแค่ 128 GB นะครับ ถ้าเป็นของ Model 3 Model Y รุ่นก่อนหน้าเป็นของ Hardware 3 เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 256 GB นะครับ Model S Model X เนี่ย สเปค RAM ยังค่อนข้างสูงอยู่ก็คือ 16 GB แล้วก็มี GPU มาในตัวนะครับสำหรับไว้เล่นเกมพวก Steam ได้แล้วเล่น Cyberpunk ได้เล่น Elden Ring ได้นะครับ ถือว่าเป็น High End Car ไปเลยนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่เริ่มมีความแตกต่างอย่างแบ่งชนชั้นได้ชัดของ Hardware 4 ก็เริ่มเข้ามาอีกนะครับ ในช่วงประมาณปี 2024 รถคันแรกของ Hardware 4 ที่มีกล้องหน้าก็คือ Tesla Cybertruck Tesla Cybertruck มีกล้องหน้าเสร็จปั๊บ ทุกคนก็เลยตั้งคำถามว่า อ้าว Tesla Cybertruck กล้อง Hardware 4 มีกล้องหน้า แล้วรุ่นที่เหลือจะมีกล้องหน้าไหมโอ้ตอนนั้นก็ทีมงาน Tesla หรืออีลอนอะไรต่างก็ดิ้นกันมันเลยฮะ เพราะว่าอึกอักอึกอักตอบกันไม่ถูก ก็มีตอนนั้นเริ่มมี Tesla Model 3 Highland โผล่มาอีกนะ ทุกคนก็ลุ้นกันเพราะว่าตอนที่มันเปิดตัวมันมีกล้องหน้ามาให้ครับ แต่ตอนที่เอามาขายจริงอ่ะมันไม่มีมันตัดออก คือตอนที่เปิดตัวโปสเตอร์มีกล้องหน้าจริงๆนะอ่ะขึ้นเรื่องโปสเตอร์มาเลย แล้วตอนที่ขายจริงอ่ะมันตัดออกเว้ยทุกคนก็เลยแบบอ้าว Model 3 Highland ตัดออกแล้วกล้องหน้า ตอนแรกว่าจะมีเหมือน Cybertruck เนาะคนก็มาลุ้น Model Y ปรากฏว่ารุ่นที่ 2 ที่ได้กล้องหน้ามานอกหลังจาก Cybertruck ก็คือ Tesla Model Y Juniper นะครับ Tesla Model Y Juniper ก็เป็นรถรุ่นที่ 2 ของ Tesla ถ้าไม่นับ Semi Truck นะ เพราะ Semi Truck มันไม่ใช่ Production Car ที่ทุกคนจะซื้อกันได้ นี่งั้นไม่นับ เพราะฉะนั้นก็จะมี Cybertruck เสร็จปั๊บก็เป็น Tesla Model Y Juniper ที่ได้กล้องหน้ามา หลังจากนั้นปุ๊บ Tesla Model S กับ Model X ก็เริ่มติดตั้งกล้องกันชนหน้ากันนะครับ เพิ่งมาติดตอนช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมาเองประมาณช่วงกลางๆปีที่ผ่านมา ดังนั้นแล้วต้องเรียงลำดับอย่างนี้ขึ้นมาเป็น list เลย Cybertruck นะครับ แล้วก็ Tesla Model Y Juniper แล้วก็ Model S และ Model X ตอนนี้นะครับลูกเมียน้อยก็คือ Tesla Model 3 Highland นี่เองนะครับผมยังไม่ได้กล้องหน้าเลยแต่ว่ามาแล้วรูปขึ้นแล้วขึ้นรูปมาเลยว่า Tesla Model 3 เนี่ย Highland เริ่มมีกล้องหน้า เริ่มผลิตแล้วซัพพลายเออร์เริ่มส่งของให้กับบริษัท Tesla แล้วคาดว่าภายในหลังจากไตรมาส3ละกันภายหลังจากไตรมาส3เขาต้องส่งอุปกรณ์ใหม่มากระตุ้นยอดขายก็น่าจะเป็น Tesla Model 3 Highland พร้อมกับกล้องหน้านะครับผม ซึ่งก็เรียกได้ว่ามันเป็นความสมบูรณ์แบบของฮาร์ดแวร์ 4 แล้วล่ะ ภายในปลายปีนี้ผมเชื่อว่าภายในปลายปีนี้จะไม่ได้มีการอัปเกรดฮาร์ดแวร์อะไรเพิ่มเติมอีกแล้ว คือมันสมบูรณ์ละของฮาร์ดแวร์ 4 เนาะก็คือมีระบบ Full Self Driving ที่เป็น V13 ตัดจาก V12 ไปเลย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็มีกล้องหน้าเข้ามานะครับประมาณนี้ ก่อนที่ผมจะไปฮาร์ดแวร์ 5 ฮาร์ดแวร์ 6 ผมขอเจาะลึก Full Self Driving อีกนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่อยู่ไทยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นภาพตัวนี้เท่าไหร่ แต่ผมพยายามจะอธิบายให้มันเห็นภาพมากที่สุดนะครับฮาร์ดแวร์ 3 เนี่ยถูก limit การอัปเกรด Full Self Driving มือถือผมเดี๋ยวนะเปิดให้ดูทุกคนเห็นไหมครับว่า ฮาร์ดแวร์ 3 ของผมเนี่ย ถูกจำกัด Full Self Driving อยู่ที่ V12.6.4 นะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์ 4 เนี่ย ของเพื่อนผมก็ตามที่ได้ Tesla Model Y Juniper Tesla Model 3 Highland จะได้เป็น Full Self Driving V13 ซึ่งลูกเมียน้อยครับผม ฮาร์ดแวร์ 3 Full Self Driving V12 เนี่ย มันจะเป็นการใช้ end to end neural network ครั้งแรกเลย คือสามารถขับในเมืองได้แทนโค้ดแบบ C++ แบบดั้งเดิมเนาะ ดังนั้นเนี่ย มันจะพยายามทำเป็น single stack ที่ขับในเมืองได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ perfect มากอะ่ะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ แล้วกันให้เห็นภาพเลยนะ ถ้าผมขับไปในถนนเส้นเดียวกันอ่ะที่ผมเคยขับฮาร์ดแวร์3อ่ะ ถ้าเป็นฮาร์ดแวร์4อ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆคือไฟแดง ไฟเขียวไฟแดงเนี่ย ถ้าเป็นไฟเขียวเปลี่ยนเป็นไฟเหลือง ถ้าเป็นฮาร์ดแวร์4อ่ะ มันจะกดเร่งเหมือนทำเหมือนคนอ่ะ คือคนทั่วไปมันก็ต้องกดเร่งใช่ป่ะ มันไม่ใช่แบบจะเบรกหัวทิ่มทันทีเลยอ่ะ แต่ถ้าเป็นฮาร์ดแวร์3หรือ Full Self Driving V12 อ่ะ พอมันเปลี่ยนเป็นไฟเหลืองปุ๊บ มันคิดว่าคือไฟแดงอ่ะ มันเบรกเลยนะ แล้วมีครั้งหนึ่งรถข้างหลังจะชนท้ายผมอ่ะ ผมต้องเหยียบคันเร่งส่งเพื่อให้ทำการ override แล้วก็ push รถไปข้างหน้าแบบให้รถมันข้ามไฟสี่แยกนั้นไปได้นะครับ ซึ่งฮาร์ดแวร์4 Full Self Driving V13 อ่ะไม่เคยเป็นเคสแบบนี้เลย อีกอันนึงก็คือเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายคืออเมริกาเนาะมัน unprotected left turn เนี่ยมันจะมีเยอะมากออกจากซอย เลี้ยวซ้ายออกจากซอยเนี่ยรถมันจะมาจากฝั่งซ้ายเนาะแล้วมันจะมีฝั่งจากฝั่งขวาด้วย แต่ถ้าเกิดเลี้ยวขวามันจะมีมันแค่ระวังรถที่มาจากฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะครับ เวลาเลี้ยวซ้ายอ่ะ Full Self Driving V12 อ่ะทำพลาดเยอะมากจนผมไม่กล้าให้มันขับเองเลยตอนออกจากซอย แต่ถ้าเป็น Full Self Driving V13 อ่ะผมลองทุก scenario แล้วไม่มี scenario ไหนที่มันยังทำไม่ได้เลยมันขับได้เหมือนคนมาก การที่จะเลี้ยวเข้าซอยหรือเลี้ยวออกจากซอยอ่ะมันจะมีวิธีการเข้า แต่ละเลนหรือเข้าออกเลนอะเฉียบคมเหมือนคนเลย อันนี้ก็คือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างฮาร์ดแวร์ 3 กับฮาร์ดแวร์ 4 คือเห็นได้ชัดเป็นแบบเป็นอะไรที่มันจับต้องได้ tangible อะคือแบบมันจับต้องได้เลยว่า เฮ้ยไอเนี่ยคือเราเห็นแล้วว่ามันแตกต่างจริงๆ Full Self Driving V13 ดีกว่าจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าวงเวียนหรือจะเป็นการที่แบบมาอยู่ตรง stop sign แล้วใครจะไปก่อนไปหลังอะถ้าเป็นฮาร์ดแวร์ 4 นะ สบายไม่ต้องคิดมาก แฟนผมไปนั่งฮาร์ดแวร์ 4 กับฮาร์ดแวร์ 3 Model Y นะ ไปนั่ง Model Y Juniper ของเพื่อนเพื่อนเพื่อนแฟนกับมานั่ง Model Y ของผมนะเขาบอกเลยว่ามันแตกต่างกันมาก Full Self Driving ถ้าเป็นของผมเนี่ยเขาจะลุ้นทุกๆสี่แยกหรือลุ้นเวลามันเปลี่ยนเลนเพื่อจะเลี้ยวอะแต่ถ้าเกิดเป็นของฮาร์ดแวร์ 4เขาไม่ลุ้นอะไรอย่างนี้เลย แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ก็คือ Full Self Driving V13 เนี่ยมันใช้ฮาร์ดแวร์ 4 เนาะแล้วก็กล้องเนี่ยมันมีความละเอียดสูงมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันกล้องความละเอียดกล้องนิดนึงแล้วกัน ก็คือฮาร์ดแวร์ 4 เนี่ยจะใช้กล้องความละเอียดประมาณ 5 ล้านพิกเซลเป็นกล้องหน้านะครับผมกล้องซ้ายขวาจะเป็น 1.4 ล้านพิกเซล แต่ถ้าเป็นตัวของฮาร์ดแวร์ 3 เนี่ยมันจะเป็น 1.2 ล้านพิกเซลรอบคัน ทุกทุกตัวมันจะเป็น 1.2 ล้านพิกเซลหมดเลย และอีกอันนึงก็คือที่ Tesla ทำออกไปก็คือว่า Tesla เนี่ยติดกล้อง frame rate มาที่ประมาณ 55 frame rate per second นะครับของฮาร์ดแวร์ 4 แต่เป็นฮาร์ดแวร์ 3 เนี่ยกล้องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 24 ถึง 30 frame rate per second และตอนที่มันทำงานจริงๆอ่ะมันจะทำงานได้ไม่เกิน 22 frame rate per second คุณคิดดูดิ frame rate หายไปเยอะขนาดไหนอ่ะแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นฮาร์ดแวร์ 4 นะครับ มันวิ่งอยู่ที่ประมาณ 45 frame rate per second ก็คือ 1 วินาทีอ่ะมีการส่งภาพเข้าไปอยู่ใน Full Self Driving chip อ่ะประมาณ 45 ภาพ กับอีก 1 วินาทีอ่ะมีการส่งภาพเข้าไปแค่ 24 ภาพ และเป็นภาพความละเอียด 1.2 ล้านพิกเซล แทนที่จะเป็นภาพความละเอียด 5 ล้านพิกเซลกล้องหน้าเนาะ แค่นี้ก็เห็นแล้วอ่ะ ก็คือเหมือนกับคุณกระพริบตาเยอะมากเลย เวลาคุณจะมองภาพ 1 ภาพเวลา 1 วินาทีลองคิดดูนะ กับอีกอันนึงอ่ะคุณไม่ได้กระพริบตาเลยคุณจ้องแบบจ้องเฉยๆอ่ะ อันไหนที่จะทำให้คุณสามารถได้รับรู้ข้อมูลได้มากกว่ากัน อันนี้ผมก็อธิบายแบบบ้านๆเลยนะ ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าฮาร์ดแวร์ 4 ยังไงมันก็เทพอยู่แล้วครับ เราก็คงไม่เจาะลึกอะไรมากมายไปกว่านี้หรอก ถ้าเกิดชอบฮาร์ดแวร์ 4 อยากจะรู้เรื่องฮาร์ดแวร์ 4 มากๆนะครับ ไปดูคลิปนี้ได้นะครับ ผมทำไว้ละคลิปฮาร์ดแวร์ 4 นะครับ เอาละก็มาถึงตัวฮาร์ดแวร์ 5 เลยแล้วกันนะครับฮาร์ดแวร์ 5 หรือ AI 5 เนี่ย ตอนแรกผมทำคลิปไว้ละตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าจะเปิดตัวในช่วงประมาณปลายปี 2024 หรือต้นปีประมาณกลางปี 2025 ถ้า late สุดก็ประมาณปลายปี 2025 ปรากฏว่าอีลอนออกมาบอกเองว่า เอ้ย ตอนนี้เราเริ่ม production แล้วนะ trial production แล้วเดี๋ยวเราจะ production จริงๆอ่ะแล้วมาใช้ในปีประมาณปลายปี 2026 นะครับ ซึ่งก็delay ออกไปอีกนะครับ สาเหตุที่delay ก็น่าจะมาจากการผลิตชิปที่ไม่ทัน แล้วก็ขนาด robotaxi ที่เอามาใช้ทุกวันเนี่ยไอ้ที่วิ่งกันอยู่ในออสตินเนี่ยยังเป็นฮาร์ดแวร์ 4 นะครับ ไม่ใช่ฮาร์ดแวร์ 5 ต้องพูดอย่างนี้ว่าฮาร์ดแวร์ 5 เนี่ยข้อมูลผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกมากในคลิปนี้นะครับ แต่พูดง่ายๆเลยคือเร็วกว่าฮาร์ดแวร์ 4 ประมาณ 7-10 เท่า แล้วก็ใช้ไฟมีบางจังหวะที่จะสามารถดึงไฟได้สูงสุดเข้าบอร์ดถึงประมาณ 800 วัตต์ฮาร์ดแวร์ 4 นี่ประมาณ 250 วัตต์นะครับเข้าบอร์ด Full Self Driving ตัวเทคโนโลยีที่ใช้ในฮาร์ดแวร์ 5 จะเป็น 3 นาโนมิเตอร์ผลิตโดย TSMC นะครับ อันนี้ก็ต้องมองว่า <laughs> มันแตกต่างกันฮาร์ดแวร์ 6 ไงเออเรามาคุยฮาร์ดแวร์ 6 กันดีกว่าฮาร์ดแวร์ 6 เนี่ย ข้อมูลที่เราได้มาจากอีลอนเลย อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากอีลอนโดยที่ไม่มีการปรุงแต่งเพิ่มเลยนะครับ เพราะมันถ้าฉะนั้นมันอาจจะสั้นหน่อย ก็คือว่า Tesla ได้ทำสัญญามูลค่า 16,500 ล้านเหรียญสหรัฐตีเป็นเงินไทยตรงนี้นะครับ กับบริษัทซันซุงเพื่อผลิตชิป 2 นาโนนะครับ 2 นาโนมิเตอร์นะคือไม่รู้มันจะพัฒนาแข่งกันขิงไปไหน เพราะว่าฮาร์ดแวร์ 4 นี่จะอยู่ที่ประมาณ 7 นาโนมิเตอร์ฮาร์ดแวร์ 3 อยู่ที่ 14 นาโนมิเตอร์นะครับ ขึ้นตารางมาตรงนี้เลยอ่ะเราจะเห็นในตารางเลยว่าฮาร์ดแวร์ 3 จะเป็น 14 นาโนมิเตอร์ฮาร์ดแวร์ 4 จะเป็น 7 นาโนมิเตอร์ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ 5 จะเป็น 3 นาโนมิเตอร์ และฮาร์ดแวร์ 6 เป็น 2 นาโนมิเตอร์ผมมันเล็กลงไปเรื่อยๆเลยนะ โดยที่ว่าเทคโนโลยีที่เอามาใช้ผลิตจะเรียกว่า Sunsum SF2 แล้วก็ SF2A นะครับ ไม่เจาะลึกวันนี้ แต่เรียกได้ว่า Tesla วางแผนกลยุทธ์ไปไกลมากๆเลยนะครับ แล้วก็เปิดตัวใช้งานเนี่ย ถ้าเราดูกันตามไทม์ไลน์จริงๆเนาะฮาร์ดแวร์ 3 เปิดตัวใช้งานปี 2019 ฮาร์ดแวร์ 4 เปิดตัวใช้งานปี 2023 4ประมาณ 4 ปีฮาร์ดแวร์ 5 เปิดตัว 2026 ห่างกันประมาณ 3 ปีฮาร์ดแวร์ 6 เนี่ยอ่ะมันก็ต้องประมาณ 3 ปีบวกลบอ่ะน่าจะช่วงประมาณ ปี 2029 มั้งอาจจะเริ่มได้ใช้ จะลองคิดดูดีๆ มันจะมีเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีทุกๆประมาณ 3-4 ปีนะครับของ Tesla ดังนั้นเนี่ยมีการเดาๆกันว่าฮาร์ดแวร์ 6 จะถูกนำมาใช้ในปี 2029 แต่อย่าลืมนะ ถ้าเกิดได้ดูคลิปผมตั้งแต่แรกนะ ก็จะเห็นได้ว่าทุกๆฮาร์ดแวร์ตอนที่มันเปิดตัวมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก่อนมันจะสมบูรณ์มันก็ใช้เวลาประมาณปี 2 ปีอะยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างฮาร์ดแวร์ 3อะในปี 2019 มาเป็นแบบระบบพัดลมนะฮะ แล้วก็เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นระบบน้ำในปี 2020 เปลี่ยน CPU ในปี 2021 ปลายปีนะครับเป็น Ryzen ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะซื้อของให้ทันเทคโนโลยีของ Tesla จะดักรอเลยเดี๋ยวจะไปซื้อ AI 5 อย่าคิดเลยครับว่าคุณจะได้ซื้อ AI 5 ในสภาพที่ดีที่สุด เพราะพอเปิดตัวเสร็จปั๊บก็ต้องมีการพัฒนาปีหน้าอีกปีถัดไปอีกนะครับ ซื้อรถในวันที่คุณต้องใช้ดีกว่า อย่าไปซื้อตามว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะดักรอฮาร์ดแวร์ 5 ฉันจะค่อยซื้อ หรือฉันจะดักรอฮาร์ดแวร์ 6 แล้วฉันค่อยๆซื้อ อย่าครับซื้อให้เหมาะสมกับความต้องการในชีวิตคุณ ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้รถปีนี้ก็ซื้อปีนี้นะครับเรามาดูอีกอันนึงดีกว่าที่เราจะคุยกันนะครับ ก็คือเรื่องความแรงของชิปนะครับ ก็คุยกันไปละฮาร์ดแวร์ 3 ฮาร์ดแวร์ 4 ผมเคยคุยไปละ แต่ผมจะพูดง่ายๆแล้วกันประมวลผลสั้นๆเลยก็คือฮาร์ดแวร์ 3 จะอยู่ที่ประมาณ 144 TOPS นะครับ Tera Operation per second ซึ่งตอนนี้เรายังไม่พูดถึง แต่พูดง่ายๆก็คือว่ายิ่งตัว TOPS เยอะเท่าไหร่ การประมวลผลจะทำให้ซับซ้อนได้มากขึ้นเท่านั้น ยกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่างเช่นเลี้ยวตรงสี่แยกไฟแดงเลี้ยวซ้าย เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยมันต้องเลี้ยวซ้ายนะเพื่อจะข้ามสี่แยกไป จะมีรถมาจากอีกฝั่งหนึ่ง จะมีรถมาจากสวนทางอีกเลนหนึ่ง อาจจะมีรถข้างหลังที่ปาดหน้าเรามา ยิ่ง TOPS เยอะ ความคือเหมือนกับสติสัมปชัญญะเยอะ มันจะมีการเขาเรียก attention อ่ะ การที่เราสามารถเห็น รูปต่างๆ แล้วก็สามารถ prediction อนาคตได้ไกลขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเรามี TOPS ผมอาจจะเป็นตัวเลขที่แบบอาจจะฟังดูไม่ make sense เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เข้าไปเอาข้อมูลจริงๆมาว่าไอ้แต่ละวินาทีเนี่ยมันใช้ TOPS เท่าไหร่ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าสมมติว่าอยากจะรู้การเคลื่อนไหวของรถทุกคัน 16 คันรอบข้างนะครับ 16 คันเนี่ยรอบด้าน ภายในเวลา 1 วินาที อาจจะต้องใช้หน่วยประมวลผลประมาณ 250 TOPS นะครับ หรือถ้าผมอยากจะเพิ่มขึ้นไปอีก 2 วินาทีข้างหน้าว่ารถแต่ละคันจะเคลื่อนที่ยังไง ผมก็ต้อง ใส่ TOPS เพิ่มเข้าไปอีก เพราะไอ้พวกเนี้ยคือการที่เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ผ่าน neural network เนาะว่ามีความเป็นไปได้เท่าไหร่ ยิ่งวินาทีห่างจากปัจจุบันมากขึ้นเท่าไหร่ ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นอารมณ์มัน Doctor Strange นะฮะที่พูดว่ามีทั้งหมด 17 ล้าน possible way เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน ยิ่งวินาทีห่างจากปัจจุบันมากขึ้นเท่าไหร่ การทำนายอนาคตจะต้องใช้ TOPS เยอะมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยไอการที่จะใช้ GPU สูงๆ หรือ TPU สูงๆเนี่ยในอนาคตเนี่ยยิ่ง TOPS เยอะมันจะทำให้ความปลอดภัยบนท้องถนนมากขึ้นนะครับผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วในโพสต์นี้นะครับ ก็จะเป็นโพสต์เกี่ยวกับการที่ Tesla ใช้ Neural Network ในการคำนวณ temporal Neural Network นะครับ ไปอ่านดูกันได้นะครับ โพสต์นี้เลย เป็นโพสต์นี้เลย ผมไม่อาจจะไม่พูดเยอะในนี้ แต่ว่าผมจะอธิบายคอนเซปต์ไว้ในโพสต์นี้นะครับ ถ้า main idea ของจากโพสต์นี้ก็คือว่า Tesla มีการ train Neural Network ให้สามารถอ่านอนาคตได้ หลักการอ่านอนาคตได้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับ หลักฟิสิกส์ง่ายๆ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เคส DJI 1 อันนี้ 0 วินาที อันนี้ 1 วินาที 1 วินาทีมันอยู่ตรงนี้ละ หลักการง่ายๆก็คือว่ามันหา trajectory ก็คือการพุ่งทิศทางของวัตถุนั้นๆไปนะครับภายใน 0.5 วินาทีข้างหน้า ภายใน 0.2 วินาทีข้างหน้า ภายใน 1 วินาทีข้างหน้า ดังนั้นแล้วภายใน 1 วินาทีสมมตินะมันมีทั้งหมด 45 เฟรม ก็หารลงไปแบ่งลงไปว่าเฟรมข้างหน้าเฟรมถัดๆไปอะ trajectory ของวัตถุตัวเนี้ยมันจะไปในทิศทางใด ถ้ามันโค้งมา 30 องศา วินาที 0.1 วินาที 0.2 วินาที มันจะโค้งกี่องศา มันก็อ้างอิงจากวินาทีหลังๆนะครับ ไปดูในโพสต์นี้ได้ผมเขียนไว้หมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยการที่ทำ temporal พวกนี้ได้เนี่ยถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้ แต่ถ้าจะให้ทำแบบ real time ได้ไอตัว GPU ต้องสูง ตัว TOPS มันต้องสูง ก็ยังไม่เจาะลึกวันนี้แล้วกัน เจาะลึกว่ามันมีฮาร์ดแวร์อะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ บทสรุปจบนะครับ สรุปจบเอาง่าย ๆ เลยว่าเทคโนโลยีรถยนต์ไฟฟ้า มันคงไม่ได้มาพัฒนามอเตอร์กับแบตแข่งกันมากมายก่ายกองอะไรอย่างนี้อีกละ ถามว่ามันจะพัฒนาไหมมันพัฒนา แต่ถามว่ามันจะพัฒนาแบบก้าวกระโดดเหมือนเมื่อปี 2015 เป็น 2019ไหมที่แบบจากระบบไม่มี liquid cooling มาเป็น liquid cooling นะครับ ช่วงนั้นยังมี Nissan Leaf ที่ไม่ได้เป็น liquid cooling เนาะ แล้วก็เริ่มมีค่ายรถต่างๆ หันมาทำ liquid cooling กันมากขึ้น คงไม่ได้พัฒนาอะไรซับซ้อนอย่างนั้นอีกแล้ว เพราะว่าเทคโนโลยีมันเริ่มถึงจุดอิ่มตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตกับมอเตอร์ ดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีถัดไปที่จะมีการแข่งขันกันสูงขึ้น เพราะมันยังมีช่องว่างเขาเรียกว่ายังมีช่องว่างที่จะเป็นหัวแถวได้มากขึ้น ก็คือเทคโนโลยี autonomous driving หรือการขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับ เทคโนโลยีแบตกับมอเตอร์ผมก็พูดตรงๆว่ามันพัฒนาได้เดี๋ยวมันจะพัฒนาดีกว่านี้ แต่มันจะไม่ได้ดีแบบก้าวกระโดดอีกแล้วนะครับมันจะดีแบบ 5% 10%ใครกล้าทำก้าวกระโดดออกมาครับเพราะว่าทุกค่ายก็ทำรถยนต์ไฟฟ้าเป็นของตัวเองเลยใช่ไหมถ้าทำก้าวกระโดดมากๆไป disrupt ตัวเองมากๆรถรุ่นเก่าก็ขายไม่ได้แต่ถามว่าแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดได้ไหมมันทำได้ แต่ว่าถ้ามองในแง่ของ structure ของการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ยิ่งบริษัทใหญ่เท่าไหร่ยิ่งขาดทุนมากขึ้นเท่านั้นการที่ไปพัฒนาแบตหรือมอเตอร์แบบก้าวกระโดดมากๆแล้วก็ขายราคาเดิมนะครับ เพราะว่าของในสต็อกมันก็มีปัญหา ดังนั้นเนี่ยก็จะก้าวกระโดดไม่เยอะมาก แต่สิ่งที่ทำให้ก้าวกระโดดมากก็คือเรื่อง autonomous driving นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้ายิ่งทำให้รถเป็น autonomous driving ได้เร็วขึ้นเท่าไหร่ ไม่มีคนขับมากขึ้นเท่าไหร่ มันจะทำให้ไปดึงดูดเงินจาก middle income หรือว่าพวก upper level income ได้ อย่างเช่นพวกคนรวยนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่อง robo taxi เพราะว่าทุกคนก็พยายามจะมี robo taxi เป็นของตัวเองทั้งนั้นเลยในทุกบริษัทที่หันมาทำ autonomous driving นะครับ เรื่องรถยนต์ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันมาถึงจุดที่อิ่มตัวแล้วล่ะ จะชาร์จไวกว่านี้ก็ได้อะจะไปไหนล่ะ <laughs> ทุกวันนี้ 250 กิโลวัตต์ก็ค่า C rate พุ่งทะลุไป 4-5 C แล้วอะคือความจำเป็นมันไม่มีแล้ว การที่จะเปลี่ยนการชาร์จจาก300 250 เป็น 350 กิโลวัตต์อะถ้าแบตคุณยังขนาดเท่าเดิมอยู่อะความเร็วจะไม่ค่อยต่างกันมาก จะต่างกันมากแค่ 4-5 นาที ซึ่งไอ้ 4-5 นาทีนี่มันไม่ได้เป็นจุดชี้เป็นชี้ตายมันไม่เหมือน drag racing นะที่ต่างกันวินาทีนี่มีความหมาย ต่างกันประมาณ 4-5 นาที แล้วแบตจะต้องมาเสื่อมเร็วขึ้นอย่างเงี้ย เพราะแบตจำนวนความจุเท่าเดิมแต่ค่า C rate มากขึ้น มันเป็น trade-off ที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วครับ มันแก้ trade-off นี้ไม่ได้ครับ trade-off ก็คือสิ่งที่มันจะต้องมีดีก็ต้องมีร้ายนะครับ ซึ่งถ้าได้ชาร์จเร็วมา ผมเคยพูดไปแล้วนะฮะเรื่องชาร์จเร็วไปดูในคลิปได้ ถ้าได้เรื่องชาร์จเร็วมา ก็จะเรื่องแบตเสื่อมก็ตามมาเหมือนกันครับ มันแก้ไม่ได้นะครับ ยกเว้นคุณจะผลิตแบตเตอรี่จากวัสดุที่มันไม่เคยใช้มาก่อนบนโลก และคุณก็ยืนยันว่าวัสดุตัวนี้จะสามารถทำให้แบตเสื่อมช้าลงนะครับ คือทุกค่ายออกมาโชว์กันหมดว่าชาร์จ C rate ให้สูงๆ แต่ไม่มีค่ายไหนกล้า confirm เลยว่าเอ้ยแบตค่ายเราชาร์จ C rate สูงก็จริงนะ แต่ถึกทนเหมือนกับแบตที่มันชาร์จได้ C rate ต่ำๆ ไม่มีค่ายไหนกล้าพูดเลยนะ เพราะว่ามันคือจุดที่ต้อง trade-off กันอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นธรรมดา อ่ะก็ผมอยากจะบอกตรงนี้เลยว่ามันไม่มีอะไรที่เขาเรียกว่า perfect บนโลกหรอกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องการซื้อรถด้วย อันนี้ก็พยายามจะทิ้งท้ายไว้นะครับ ทิ้งทวนไว้นิดนึง การซื้อรถก็พยายามซื้อรถให้ตรงกับจุดประสงค์ในการใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปซื้อจนต้องรอฮาร์ดแวร์5ฮาร์ดแวร์6ให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ลำบากกระเป๋าตังค์ตัวเองนะครับ ของพวกนี้มันเปลี่ยนไวมาก คุณคิดดูดิผมทำข่าวมานะฮาร์ดแวร์4นี่ผมทำประมาณปี 2023 นะ นี่แค่ 2 ปีนะ ผมทำฮาร์ดแวร์6แล้วนะครับ คือดูคนต้องดูดิ คือไวมากอ่ะเออฮาร์ดแวร์มันไปไวมากฮาร์ดแวร์3ปี 2019ฮาร์ดแวร์4ปี 2023 โอ้มันต่างกัน 4 ปี รถยังไม่หมดประกันเลยอะฮาร์ดแวร์กระชากเปลี่ยนแล้วอะแล้วแถมว่าฮาร์ดแวร์5จะดักรอมาปีหน้าแล้วอะถามเถอะบอกตรงๆนะครับ ถ้าเราต้องใช้รถให้ทันเทคโนโลยีเราคงนอนไม่หลับไม่มีความสุขหรอก ยกเว้นคนที่แบบเออมีเงินจริง ๆ เป็นหลักระดับร้อยล้านพันล้านนะมาเล่นรถยนต์ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่ได้เดือดร้อนมาก แต่ถ้าเป็นระดับพวกเรา นะครับหาเช้ากินค่ำพยายามซื้อรถให้ตรงกับจุดประสงค์ที่ต้องการใช้ยกตัวอย่างง่ายๆพ่อแม่แก่แล้วเขาอยู่กับเราได้อีกไม่นานเราอยากจะซื้อรถคันหนึ่งเพื่อพาเขาไปเที่ยวเชียงใหม่เที่ยวลำปางเที่ยวพัทยาซื้อเถอะครับซื้อรุ่นอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเทสลาหรอกซื้อในรุ่นที่สามารถทำให้เขานั่งสบายแล้วก็ไปถึงที่หมายได้มันเหมือนกล้องดิจิตอลที่มาช่วงแรกๆเลยที่แบบว่าเฮ้ยรออีก6เดือนนะตัวนี้จะออกรออีก1ปีนะตัวนี้จะออกแล้วอาทิตย์หน้าผมต้องไปพัทยากับครอบครัวอย่างเงี้ยผมจะเอาอะไรถ่ายอะไปยืมกล้องชาวบ้านมาถ่ายแล้วช่วงนั้นนะผมก็มาคิดดูบางทีแล้วความรู้สึกดีๆกับครอบครัวหรือความรู้สึกดีๆกับคนที่เราไปด้วยอะมันต่อให้มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ดังนั้นก็พยายามซื้อรถในจังหวะที่คุณต้องการใช้แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่รีบที่จะใช้รถคันเก่ายังใช้ได้อยู่ยังขนของได้อยู่ยังมีพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้สะดวกสบายดูเรื่องนี้ไว้ให้เหมือนกับเป็นนิทานเรื่องนึงแล้วกันมันมีความสุขดีที่เราได้นั่งดูมันนะครับ ไม่ฝากอะไรมากครับฝากประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดโค้ด Blink Tesla นะครับสำหรับคนที่ซื้ออุปกรณ์แต่ง Tesla ก็จะเป็นของ Jova นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใน วิดีโอนี้นะครับไปดูกันได้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้บอกมาเลยอยากจะให้เจาะลึกเรื่องท็อปเนี่ยผมก็อยากจะเจาะให้เหมือนกันนะผมเกรงใจว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะพูดมันจะยาวเป็น1ชั่วโมงถ้าอยากจะคุยกันจริงๆแบบเจาะลึกจริงๆเดี๋ยวผมจะได้ไปทำเนื้อหามาให้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย